โอเค ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาเล่นผีถ้วยแก้ว ขอเชิญดวงวิญญาณเข้ามาในแก้วนี้เถิด โอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้ โอ้ยเด้ เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ใครลาก ใครลาก อย่าลาก อย่าลากอะดู โอ้ย อาตงมึงอย่าลาก
กูไม่ได้ลาก
อะโดเหรอ
ไม่รู้ ไม่ได้ลาก
อุ้ย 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 แรงมาก ว้า ใครมันมือลากวะ
ไม่รู้
ตอนนี้ผีสัมภเวสีมัน เอ้ย ใครมา กอไก่
พี่อยู่ด้านหลัง
เฮ้ย จะรีบเอาออกทำไมวะ สระอู
โอ้ย หน่อยจัง
มอม้าหายไป มันไม่มีมอม้า มันวนอยู่นี่ มันไม่มีมอม้า มึงลืมเขียนมอม้าหรือเปล่า
เออ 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 เออ
อุ้ย อะดู อุ้ย ออกเลยแม่ ต้องเชิญเขาใหม่เลยนี่
มาดูอะ ขออยู่ก่อน เอ๊ะ
เชิญดวงวิญญาณ
อะโด เข้า อะโด
เข้าฝาขวดนี้เถิด
เฮ้ย เฮ้ย
กอไก่
กอไก่
อุ้ย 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 ใครนิ้วแข็ง สระอู มันจะไปมอม้า มอม้า เฮ้ย เฮ้ย สระอา มันจะไปสระอา มา
ก็มา กูมาเหรอ
รอ สระเอหาย
สระแอ กูมาแล้ว
เออ เติมวอแหวน ถ้ามันเข้าวอแหวน กูมาแล้ว
พวกเรายังไม่ได้ตั้งเลย พี่กินน้ำก่อน
เรายังไม่ได้ตั้งกล้อง
โอ้ย
เฮี้ยนจังนะครับ บ้านหลังนี้กูตามนิ้วไม่ทัน โอ้ หลุดแล้ว
นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอพี่กระโปก
มันออกเองอะ เร็ว
เชิญออกได้เลยครับ อย่างเร็วเลย ลากมือไปเลย
อันนี้ทำเองละ
ไม่ได้ทำ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ กับคลิปวิดีโอ ปยอ สวัสดีครับ
ปยอ